สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn วันนี้เด็กๆเจอกับครูโบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์ระดับชั้นป .6 ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ เด็กๆ อย่าลืมหยิบหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีป .6 เล่ม 2 ของอักษร หรือว่าจะใช้อีบุ๊กเล่มเดียวกันประกอบการเรียนรู้ไปพร้อมกับครูโบก็จะดีมากเลยนะคะ ในคลิปที่ผ่านมาค่ะ เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสารผสม แล้วก็การแยกสารผสมคร่าวๆกันไปแล้ว ไหนลองทบทวนกันหน่อยสิว่าสารผสมคืออะไรนะ ใครจำได้บ้าง สารผสมก็คือเป็นสารที่ประกอบไปด้วยสารอย่างน้อยตั้งแต่ดีกว่า ใช้คำว่าตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไปมาผสมรวมกันอยู่นะคะ สารผสมมีแค่ชนิดเดียว สารชนิดเดียวอยู่ได้ไหมคะ เวลาเราพูดคำว่าผสมอะค่ะ ถ้ามีแค่1เราจะเรียกว่าผสมได้ไหมคะ ไม่น่าจะได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็ต้องมี2นะคะ หรือจะมีมากกว่า2ได้ไหมเอ่ย มีได้แน่นอนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นสารผสมเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะของสารที่มีสารหลาย ๆ อย่างมาประกอบกันตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป ตัวอย่างเช่นค่ะ กาแฟใช่ไหมอย่างที่ครูโบเคยยกตัวอย่างไปแล้วนั่นเอง ก็คือกาแฟเนี่ยจะมีทั้งผงกาแฟ น้ำตาล ผู้ปกครองบางท่าน คุณพ่อคุณแม่บางท่านอาจจะใส่ข้าวครีมเทียม นมข้นหวานเป็นต้นใช่ไหมคะแล้วก็ใส่น้ำร้อนเข้าไป ก็จะเกิดจากการผสมกันหลาย ๆ อย่างนั่นเองนะคะฉะนั้นลักษณะของกาแฟก็จะเป็นสารผสมที่ประกอบไปด้วยสารมากกว่า2ชนิดนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ลักษณะของสารผสมค่ะ ถ้าเราพิจารณาที่ตัวเนื้อสารใช่ไหมคะ เราก็จะแบ่งได้ออกมาเป็นอีก2แบบก็คือเป็นสารเนื้อเดียว ก็คือเป็นสารที่มีเนื้อเนียนเข้าด้วยกัน คือเราไม่สามารถมองเห็นแยกสารที่มาผสมกันได้นั่นเอง กับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นสารเนื้อผสม ก็จะสามารถมองเห็นสารที่มาผสมกันแยกจากกันได้นั่นเอง ก็จะเป็นลักษณะของคราวที่แล้วที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ คราวนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกในคลิปนี้ว่าวิธีการแยกสารผสมแบบหนึ่งเนี่ยเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวครูโบขอย้อนกลับไปเมื่อต้นคลิปที่แล้ว ถ้าใครจำได้ที่เรียนกับครูโบนะคะ ก็จะเห็นว่าเรามีการยกตัวอย่างการแยกสารผสมระหว่างลูกแก้วกับก้อนหินใช่ไหมคะครูโบเลือกวิธีการหยิบออกใช่ไหมคะ เพื่อที่จะแยกลูกแก้วเนี่ยกลับเข้ามาใส่กล่องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแยกสารผสมวิธีหนึ่งนะคะ ที่สามารถทำได้ ซึ่งสารผสมแบบนี้ที่ใช้วิธีการหยิบออก ก็จะเป็นลักษณะของของแข็งที่ปนอยู่กับของแข็งนั่นเอง หรืออีกตัวอย่างหนึ่งก็คือ ก้อนหินกับเกลือนั่นเองใช่ไหมคะ ตอนนั้นที่เราเลือกใช้วิธีการแยกกัน คือเราใช้วิธีหยิบก้อนหินออกใช่ไหมคะครูโบถามเพิ่มค่ะนักเรียนคิดว่านอกจากการหยิบก้อนหินออกค่ะ การแยกก้อนหินกับเกลือมีวิธีการอื่นอีกไหม ถ้าเด็กๆคิดออกนะคะจะมีอีกวิธีหนึ่งแต่ว่าวิธีนี้อาจจะยากกว่าวิธีที่แล้วนะคะก็คือถ้าครูโบมีถาดแบบนี้ค่ะ สมมติถาดที่ใส่ก้อนหินอยู่มันมีรูแบบนี้ค่ะเต็มไปหมดเลยซึ่งรูเนี่ยค่ะมีขนาดเล็กกว่าก้อนหินนะคะแต่ว่ามีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเกลือ เราก็จะมีวิธีการแยกเกลือออกจากก้อนหินได้โดยที่ไม่ใช้วิธีการหยิบก้อนหินออกก็ได้นะคะก็คือใช้ถาดแบบนี้แหละค่ะใส่ก้อนหินกับเกลือไว้แล้วก็มีภาชนะรองด้านล่างแล้วเราก็เขย่ามันเขย่าซ้ายขวาซ้ายขวาจะเห็นว่าตัวเกลือเนี่ยค่ะก็จะตกลงไปเพราะว่าขนาดของรูของถาดเนี่ยมีขนาดใหญ่กว่าเม็ดเกลือถูกไหมคะเกลือก็จะตกลงไปผ่านรูได้นั่นเองนี่ก็จะเป็นตัวอย่างของการแยกสารผสมที่เราได้พูดกันไปในต้นคลิปนะคะวันนี้เราก็จะมาเจาะลึกกันกับการแยกสารผสมแบบแรกก็คือเป็นการแยกสารผสมที่ประกอบไปด้วยของแข็งปนอยู่กับของแข็งนั่นเองค่ะ วิธีแรกที่เราเรียนรู้กันก็แน่นอนนะง่ายที่สุดเลยที่นักเรียนยกตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างแล้วก็นักเรียนตอบกันมาก็คือวิธีการหยิบออกใช่ไหมคะ การหยิบออกค่ะเป็นวิธีการแยกสารผสม ที่ประกอบไปด้วยของแข็งปนอยู่กับของแข็งโดยที่เงื่อนไขค่ะของแข็งที่ปนกันเนี่ยต้องมีขนาดแล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างกันชัดเจนนะคะเพื่อที่เราจะได้มองเห็นแล้วก็แยกได้นั่นเองนะคะกับอีกอย่างหนึ่งค่ะก็คือ ลักษณะของสารที่ประกอบกันเนี่ยค่ะมันจะต้องมีขนาดใหญ่มากพอที่เราจะใช้มือหยิบออกหรือว่าจะใช้อุปกรณ์อื่นๆอย่างเช่นช้อนตะเกียบหรือว่าคีมเนี่ยค่ะช่วยเขี่ยออกได้นั่นเองอันนี้ก็จะเป็นวิธีการหยิบออกเราลองดูตัวอย่างเพื่อนค่ะที่กำลังทำอยู่เห็นไหมคะว่าในถาดของเพื่อนเนี่ยค่ะจะมีน่าจะเป็นเมล็ดถั่วถั่วเหลืองถั่วแดงถั่วเขียวปนกันอยู่นะคะซึ่งเมล็ดถั่วเนี่ยก็มีขนาดมากใหญ่มากพอที่เราจะใช้มือหยิบออกได้นะคะเพื่อนเขาก็เลยเลือกใช้วิธีการหยิบออกแล้วก็สามารถแยกถั่วออกมาได้นั่นเองตัวอย่างใกล้ตัวค่ะ ตัวอย่างเช่นการ แยกกรวดออกจากข้าวเปลือกนะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของชาวบ้านที่ ปลูกข้าวทานเองหรือว่ามีการเอาข้าวไปตากอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีพวกเศษกรวดหรือเศษ เขาเรียกว่า ส่วนประกอบอื่นๆที่ไม่ใช่ข้าวที่เราไม่ต้องการนั่นเองนะคะชาวบ้านก็จะใช้วิธีการคัดออกโดยการหยิบออกนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นวิธีการแยกสารผสมแบบแรกที่เราเรียนรู้กันก็คือการหยิบออกนะคะต่อไปค่ะก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเราเรียกว่าการร่อนค่ะ ลักษณะของการร่อนค่ะก็จะเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งที่มีขนาดแตกต่างกันผสมกันอยู่นะคะโดยที่ ลักษณะของของแข็งที่มีขนาดแตกต่างกันเนี่ย ชนิดหนึ่งที่มีขนาดเล็กกว่าเนี่ยก็จะรอดผ่านรูของอุปกรณ์ได้นั่นเองนะคะส่วนอีกชนิดหนึ่งก็จะไม่สามารถรอดผ่านรูของอุปกรณ์ไปได้แล้วก็อีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือส่วนใหญ่ที่เวลาเราเลือกใช้การร่อนเนี่ยของแข็งก็จะมีขนาดที่เล็กมากจนเราไม่สามารถใช้มือหยิบออกได้นั่นเองค่ะ วิธีการใช้แยกสารด้วยการร่อนนะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ที่มีรูพุนนะคะ อย่างที่ครูโบยกตัวอย่างไปแล้วก็อย่างเช่น ตะแกรงกระชอนนะคะวิธีการก็คือนำสารผสมใส่ลงในตะแกรงหรือกระชอน แล้วก็สายไปสายมานะคะ เพื่อให้โมเลกุลหรือสารที่เป็นของแข็งที่มีขนาดเล็กกว่าเนี่ยสามารถหลุดลอดผ่านรูของอุปกรณ์เราไปได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะการแยกสารผสมที่เป็นของแข็งปนอยู่กับของแข็ง แต่ว่ามีขนาดเล็กมากไม่สามารถใช้มือหยิบออกได้ตัวอย่างในชีวิตประจำวันก่อนจะไปตัวอย่างค่ะ ลองดูเพื่อนเราที่เขากำลังใช้วิธีการร่อนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะของข้าวสารกับข้าวเปลือกนะคะ สีขาวๆจะเป็นข้าวสารเป็นเศษฝุ่นดีกว่านะคะ ก็จะเห็นว่าเพื่อนใช้วิธีการ ร่อนไปใส่สายไปสายมานะคะ ก็จะทำให้สามารถแยกสารได้นั่นเอง คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างในชีวิตประจำวันกันบ้างนะคะว่าเราใช้การร่อนกับ การแยกสารผสมในชีวิตประจำวันยังไงบ้าง ตัวอย่างแรกค่ะก็อย่างที่พูดหลายๆรอบนะคะ ก็คือการร่อนเมล็ดข้าวเปลือกนั่นเองนะคะ ก็จะใช้ชาวบ้านก็ใช้กระด้งค่ะ ที่นักเรียนเห็นเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลเห็นไหมคะกลมๆนะคะ ก็คือเป็นกระด้งนั่นเอง จะเป็นการแยกข้าวสารกับเปลือกข้าวนะคะ ที่ ได้รับการทุบแล้วการตำแล้วนั่นเองนะคะ หรือใกล้ตัวค่ะเด็กๆจะมองว่าเด็กๆไม่เคย ต้องไปร่อนข้าวใช่ไหมคะ แต่ครูโบเชื่อว่าหลายคนหรือหลายครอบครัวเนี่ยต้องเคยทำขนมใช่ไหมคุณแม่อาจจะเคยอบขนมเนี่ยค่ะ ก็จะต้องใช้วิธีขั้นตอนหนึ่งก็คือต้องมีการร่อนแป้งใช่ไหมคะ เพื่อให้ขนมของเราเนี่ยมีเนื้อเนียนละเอียดนะคะ เขาก็ต้องเอาแป้งเนี่ยมาร่อน แป้งที่จับตัวกันเป็นก้อนเนี่ยค่ะก็จะติดอยู่บนกระชอนหรือตะแกรงนั่นเองนะคะ ส่วนแป้งที่สามารถทะลุผ่านรูของอุปกรณ์ไปได้เนี่ยก็จะทำให้เนื้อของแป้งเวลาเราอบออกมาเนี่ยค่ะก็จะเนียนละเอียดนั่นเองค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการร่อนในชีวิตประจำวันของเรานะคะ มาดูวิธีการต่อไปค่ะ ก็คือวิธีการระเหิดนะคะ ซึ่งเราเคยพูดกันไปแล้วว่าคำว่าระเหิดนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนสถานะวิธีหนึ่งก็คือเป็นการเปลี่ยนสถานะของสารจากของแข็งเป็นแก๊สใช่ไหมคะ โดยที่ไม่ผ่านของเหลวนั่นเองนะคะ ลักษณะของสารที่เกิดการระเหิดได้เนี่ยก็จะมีแค่บางชนิดเท่านั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าสารทุกชนิดจะสามารถระเหิดได้นะคะ ตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่เด็กๆจะเคยคุ้นเคยกันก็คือลูกเหม็นการบูนหรือว่าน้ำแข็งแห้งเนี่ยค่ะก็จะเป็นสาร3ชนิดที่สามารถระเหิดได้ เพราะฉะนั้นการระเหิดเนี่ยค่ะก็จะเป็นวิธีการแยกสารผสมที่เกิดจากการผสมกันระหว่างของแข็งที่ระเหิดได้กับของแข็งที่ไม่สามารถระเหิดได้ ไม่ใช่ว่าเอาของแข็งที่ระเหิดได้กับระเหิดได้มาผสมกัน แล้วก็ใช้วิธีการระเหิดในการแยกนะคะ อันนี้ก็จะไม่สามารถแยกได้เพราะว่าระเหิดได้ทั้งคู่ พอเราให้ความร้อนไปสารทั้งสองชนิดก็ระเหิดหายไปหมดเลย ก็จะไม่สามารถแยกได้นั่นเอง การระเหิดค่ะก็จะเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งที่ระเหิดได้ผสมกับของแข็งที่ระเหิดไม่ได้อย่างที่บอกไป วิธีการ เดี๋ยวให้ดูตัวอย่างของ สารที่สามารถระเหิดได้กันก่อนนะคะ ตัวอย่างเช่นลูกเหม็นหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นแต่ว่าถ้าเกิดเห็นรูปภาพแล้วอาจจะนึกออกใช่ไหมคะ ปกติเราก็จะใช้ลูกเหม็นเอาไปไว้ใส่ไว้ตามห้องน้ำหรือว่าในตู้เสื้อผ้าเพื่อดับกลิ่นนั่นเองนะคะ พิมเสนก็จะเป็นเกล็ดๆนะคะที่เขาจะนิยมเอามาใส่ในกระดาษสาแล้วก็เอาไปแขวนตามในรถบ้างในห้องที่มีเครื่องปรับอากาศบ้างเพื่อให้มีกลิ่นหรือดับกลิ่นนั่นเองใช่ไหมคะแล้วก็น้ำแข็งแห้งค่ะอันนี้นะคะก็จะเป็นตัวอย่างน้ำแข็งแห้งเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่แข็งนะคะไม่ใช่น้ำเอาไปทำให้เป็นน้ำแข็งนะคะลักษณะของน้ำแข็งแห้งเนี่ยค่ะเวลาเราตั้งทิ้งไว้ในห้องมันจะมีการระเหิดคือมันจะไม่ละลายมันจะไม่หลอมเหลวออกมาเป็นน้ำนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้น น้ำแข็งแห้งเวลาเราตั้งไว้ในห้องที่เป็นห้องปิดนะคะนักเรียนไม่ควรจะเข้าไปอยู่ในห้องนั้นเพราะว่าน้ำแข็งแห้งคือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถ้ามันระเหิดขึ้นมามันก็จะเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ถ้าเราไปนั่งสูดไปเรื่อยๆนะคะก็จะมีอันตรายต่อร่างกายเราได้แล้วก็ไม่ควรจะไปสัมผัสโดยตรงนะคะเด็กๆหลายคนชอบเอาไปเล่นใช่ไหมคะเอาน้ำแข็งแห้งไปใส่ในน้ำแล้วมันก็จะมีฟองปุดๆขึ้นมาเลยใช่ไหมคะเล่นแบบนั้นได้นะคะแต่ว่าการสัมผัสโดยตรงเนี่ยอาจจะทำอันตรายกับผิวหนังเราได้อันนี้ก็จะเป็น3ตัวอย่างของสารที่สามารถระเหิดได้ค่ะ โอเค วิธีการก็อย่างที่พูดไปนะคะให้ความร้อนกับสารผสมก็จะทำให้สารที่สามารถระเหิดได้เนี่ยมันจะระเหิดออกมาแยกออกจากสารที่เป็นของแข็งที่ไม่สามารถระเหิดได้นั่นเอง ตัวอย่างเช่นค่ะเพื่อนกำลังทำการทดลองเห็นไหมคะมีสารสีเนื้อเนื้อกับสารสีม่วงๆเป็นเม็ดๆพอเราให้ความร้อนปุ๊บสารสีม่วงๆค่ะก็จะระเหิดกลายเป็นไอขึ้นมาเลยโดยที่ไม่หลอมเหลวกลายเป็นของเหลวนะคะจนสารสีม่วงๆระเหิดหมดค่ะ ก็จะเหลือแค่สารสีน้ำตาลนั่นเองลักษณะของตัวอย่างเนี่ยค่ะก็จะเป็นเช่นเดียวกับตัวอย่างที่ครูโบกำลังจะยกให้เลยนะคะก็จะเป็นการทดลองที่เราจะพบเจออยู่ในห้อง วิทยาศาสตร์นั่นเองก็คือการแยกสารผสมระหว่างทรายกับด่างทับทิมนะคะกับเกล็ดไอโอดีนค่ะขอโทษค่ะก็จะใช้วิธีการระเหิดนะคะจะเห็นว่าในบีกเกอร์ด้านล่างค่ะจะมีทรายกองอยู่เห็นไหมคะสีม่วงๆที่เด็กๆเห็นเนี่ยค่ะคือไอของด่างทับทิมไอของเกล็ดไอโอดีนนั่นเองนะคะ นี่ก็จะใช้วิธีการแยกโดยการระเหิด ต่อไปค่ะวิธีสุดท้ายของการแยกสารผสมระหว่างของแข็งที่ปนอยู่กับของแข็งนะคะเราจะใช้วิธีการใช้แม่เหล็กดึงดูดค่ะวิธีนี้เราเคยพูดกันไปแล้วก็จะใช้ได้กับสารผสมที่มีสารแม่เหล็ก สารแม่เหล็กคืออะไรนะเราทบทวนกันอีกรอบหนึ่งจะเป็นลักษณะของวัตถุที่ถูกแม่เหล็กดึงดูดได้ใช่ไหมคะที่เรารู้จักกันแน่ๆเลยก็คือเหล็กนั่นเองนะคะลักษณะของเหล็กเนี่ยค่ะเมื่อตัวเหล็กไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะคะแต่ถ้าเราเอาเหล็กไปวางไว้ใกล้ๆกับแม่เหล็กตัวเหล็กเนี่ยจะถูกแม่เหล็กดึงดูดนะคะแม่เหล็กเนี่ยค่ะก็จะเป็นลักษณะของวัตถุตามธรรมชาติจริงๆแล้วสมบัติความเป็นแม่เหล็กเนี่ยมีขึ้นมาเองตามธรรมชาติก็ได้หรือว่ามนุษย์เราสร้างขึ้นมาก็ได้นะคะสารใดๆก็ตามที่ถูกแม่เหล็กดูดได้เนี่ยเราจะเรียกว่าเป็นสารแม่เหล็กนะคะโลหะทุกชนิดถูกแม่เหล็กดึงดูดได้ไหมคะ ไม่จำเป็นนะคะมีบางชนิดเท่านั้นที่จะเป็นลักษณะของสารแม่เหล็กนะคะวิธีการนี้ค่ะก็จะเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีสารแม่เหล็กปนอยู่กับวัตถุที่ไม่ได้เป็นสารแม่เหล็กนะคะ วิธีการค่ะก็คือเราจะเอาแม่เหล็กเนี่ยค่ะมาวางไว้ใกล้ๆหรือว่ามาสัมผัสกับสารผสมแล้วก็ค่อยๆยกแม่เหล็กออกนะคะวัตถุที่เป็นสารแม่เหล็กก็จะติดขึ้นมากับแม่เหล็กนั่นเองเราก็จะสามารถแยกสารแม่เหล็กออกจากวัตถุที่ไม่ใช่สารแม่เหล็กได้นะคะตัวอย่างในชีวิตประจำวันที่เด็กๆจะได้เคยเห็นหรือเคยเรียนรู้นะคะก็คือการแยกเศษเหล็กออกจากกองขยะค่ะเขาก็จะมีวิธีการคือใช้แม่เหล็กขนาดใหญ่ค่ะถ้าเด็กๆเห็นในคลิปใน สไลด์ของครูโบนะคะเห็นก้อนกลมๆตรงนี้นะคะนี่แหละค่ะคือตัวแม่เหล็กขนาดใหญ่เลยค่ะก็จะเอามา ไว้ใกล้ๆกับกองขยะนะคะเศษเหล็กกองขยะที่เป็นเศษเหล็กเนี่ยค่ะก็จะสามารถถูกแม่เหล็กดูดขึ้นมาติดได้นะคะลักษณะแบบนี้ก็จะสามารถแยก เศษเหล็กที่อยู่ในกองขยะขึ้นมาได้นั่นเอง โอเคก็จบกันไปแล้วกับ การแยกสารผสมที่เกิดจากการผสมกันระหว่างของแข็งปนกับของแข็งเราลองมาสรุปกันอีกทีนึงนะคะว่ามีวิธีการไหนบ้างวิธีแรกที่เราได้เรียนรู้ไปค่ะก็คือการหยิบออกใช่ไหมคะง่ายที่สุดไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะใช้มือของเรานี่แหละแต่ว่าเงื่อนไขของการหยิบออกก็คือขนาดของสารที่มาผสมกันจะต้องมีขนาดใหญ่พอที่เราจะหยิบออกแล้วก็มีความแตกต่างกันระหว่างสารที่ผสมกันทำให้เราสามารถใช้สายตาหรือใช้ตาเราเนี่ยมองแล้วก็หยิบออกได้ใช่ไหมคะ วิธีที่2ค่ะก็คือการร่อนการร่อนนี่ก็ต้องมีอุปกรณ์ที่มีรูพรุนเลยใช่ไหมคะสารที่มีขนาดเล็กกว่าก็จะผ่านอุปกรณ์เราไปได้สารที่มีขนาดใหญ่ก็จะติดอยู่บนอุปกรณ์นั่นเองก็จะแยกของแข็งออกจากของแข็งได้นะคะ วิธีที่3ค่ะการระเหิดอันนี้ก็จะมีเงื่อนไขคือจะต้องมีสารที่ระเหิดได้ เป็นส่วนประกอบอยู่ในสารผสมของเรานะคะ วิธีสุดท้ายค่ะก็คือการใช้แม่เหล็กดึงดูด เงื่อนไขก็คือต้องมีสารแม่เหล็กเป็นส่วนประกอบในสารผสม นี่ก็จะเป็นการแยกสารผสมที่เกิดจากการผสมกันระหว่างของแข็งปนอยู่กับของแข็งนั่นเองค่ะ เด็กๆได้เรียนรู้กันไปหมดแล้วนะคะกับการแยกสารผสมระหว่างของแข็งปนอยู่กับของแข็งไปทำแบบฝึกหัดเพิ่มเติมได้เพื่อทบทวนความรู้จากหนังสือแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์ ป.6 เล่ม 2 ได้นะคะของอักษรหรือเด็กๆอาจจะลองกลับมาดู คลิปนี้ทบทวนกันอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องรอบตัวค่ะเด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนเรียนรู้สังเกตดูแล้วก็ตั้งคำถามพยายามหาคำตอบและวิทยาศาสตร์จะเป็นเรื่องง่ายสำหรับเราค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education